คำว่าวัยทองมันนี่บางทีมันกลายเป็นคำบุลลีกันด้วยนะคุณหมอ
ครับครับครับ
เช่น พอเห็นคนนี้หงุดหงิด เฮ้ย
ครับ
ป้าแกวัยทองเปล่าวะ อะไรเงี้ยมันจะจะมีคำพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ เออไม่รู้นะผมยังรู้สึกว่าคำนี้เป็นคำที่แบบดูเป็นห่วงใยนะ
อ๋อ เหรอครับเออ
<laughs> อ่าว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าอย่างนี้แล้วแปลว่ามีปัญหาเนาะ
ๆ ครับ
โอ้เขา concern ครับอ่าก็แบบว่าอยากให้มาตรวจแหละผมว่านะฮะเลยเลยบอกว่าคนนี้เป็น
อืม ๆ อืม ๆ ครับ
และผมก็จะเจอหลายๆคนเนาะเอ่อที่เขาพูดถึงหัวหน้า
อา
คนนี้เนี่ยว่าแบบเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะทำไมเป็นอย่างนี้เมื่อก่อนไม่เห็นเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะเฮ้ยลองเช็คดูสิตอนนี้เขาอายุประมาณเท่าไหร่เป็นอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไป
ครับ ๆ อืมๆ ครับ
judge ว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดี
อา
เออเขาอาจจะไม่ได้อยากตั้งใจเป็นนะแต่ด้วยการที่ฮอร์โมนเปลี่ยนไปเนี่ย
ครับ อืมๆ ครับ
ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมา
อืม ๆ
ปัญหาคือเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าอันนี้เป็นปัญหา
อา
แล้วมาทำการรักษา
อาครับ
อ่ะมาพูดคุยกันสักหน่อย
คือคือทำให้เขารู้ว่าจริง ๆ ไม่ใช่ว่าเขานิสัยไม่ดี แต่มันมีความผิดปกติใน ในร่างกายเกิดขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ แล้วส่วนใหญ่คนที่ไป เข้าไปหาคุณหมอที่บอกว่าอาจจะรับมือไม่ได้นี่ เป็นเรื่องของการรับมือไม่ได้ในเชิงร่างกาย หรือว่าจิตใจเป็นส่วนใหญ่ครับ
มีทั้งสองแบบฮะมีทั้งสองแบบอาการหลักๆฮะอาการอันดับหนึ่งคือร้อนวูบวาบ
อืม ครับ
นะฮะนอนไม่ค่อยหลับอยู่ไม่ได้กระสับกระส่ายนั่งเดี๋ยวออกร้อนออกหนาวกลางคืนนอนไม่พอ
อืมๆเดี๋ยวเหงื่อออกอาครับ ครับ
นะครับมันก็หงุดหงิดมันก็ตามมาอันนี้เป็นอาการทางกายอันดับหนึ่งที่สังเกตได้
อันนี้ อันนี้แล้ว แล้วคุณหมอทำไงครับ อันนี้ เทกยา กินยา หรือว่ายังไงครับ?
อ่ะก็ไล่ฮะตั้งแต่ว่าถ้าอาการไม่เยอะพอทนได้
ครับ
ก็ออกกำลังกายนั่งสมาธิปรับพฤติกรรมเช่นใส่เสื้อผ้าที่ระบายดีๆ
อืม อาครับ
นะครับเนาะเอ่อทานอาหารที่รสไม่จัด
ครับ
นะครับอาหารที่ออกร้อนเช่นพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย
อา
อ่าก็หลีกเลี่ยง
ครับ
ครับรู้ตัวรู้ตน
อืม
นะฮะเช่น
รู้ตัวคือมีสติ อย่างเงี้ยเหรอครับ?
มีสติฮะเช่นเฮ้ยช่วงนี้ร้อนวูบวาบแหละคือเนี่ยอาการมันมันจะมาแบบแวบเดียวฮะนาทีนึงเดี๋ยวมันจะดีขึ้นมันจะหายไป
โอ้ ครับ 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 อืม ๆ
แล้วอย่าไปหงุดหงิด
ครับ
อ่ากับเรื่องเหล่านี้เนี่ยฮะใครมาพูดปุ๊บที่ปกติจะปี๊ดเข้าหูเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ฝึกหายใจหายใจก็เป็นบล็อกนะหายใจ
อืมๆ ครับ
C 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 เนี่ยค่อยๆหายครับ
อา โอ้โฮ แต่ว่าคนฮอร์โมนผิดปกติ แต่ว่าต้องเอาสติมาควบคุมอีก
ครับ
โอ้โฮ มันก็ยากเหมือนกันนะคุณหมอ
ใช่ฮะแต่ว่าถ้าเรารู้ตัวเนี่ยมันจะทำได้คือถ้าทำได้เราก็ไม่ต้องกินวิตามินไม่ต้องกินยา
อา
เพราะพวกนี้มันต้องทานทุกวัน
ครับๆอืมๆ
นะฮะก็ฝึกก่อนปรับพฤติกรรมก่อนถ้าปรับพฤติกรรมแล้วพี่นับถึงหมื่นแล้วคุณหมอ
ครับ <chuckles> ถึงหมื่น
ยัง
<chuckles> ครับ
ยังไม่ไหวเลยอะไรเงี้ยนะฮะก็มาจะอาจจะกินวิตามิน
ครับ เออ
บี
ครับ
วัน ซิก ทเวล เนี่ยฮะอันนี้ก็สามารถช่วยได้แล้วฮะระดับหนึ่งไม่ได้จริงๆก็ปรับมาเป็นการใช้ยาซึ่งยาก็จะมีกลุ่มที่แบบฮอร์โมนกับไม่มีฮอร์โมนนะครับ
อืมๆ ครับ อืมๆ อาครับ
ซึ่งอันดับหนึ่งที่เราแนะนำก็เป็นยากลุ่มที่เป็นฮอร์โมน
ครับครับ
นะครับแต่ถ้าคนไข้คนนั้นมีข้อบ่งชี้ ในการได้รับฮอร์โมนในการรักษาแล้วก็ไปกลุ่มอื่นแทน
ครับครับ
ครับ
พวกนี้มันกินแล้วมันทุเลาหรือมันหายเลยหายแบบดีขึ้นเลย
โอ้โห คนไข้บอกกลับมาเหมือนเดิม
อ๋อ เหรอครับ
เพราะเราเป็นฮอร์โมนนี่ฮอร์โมนทดแทนฮะ
อ๋อครับ
เหมือนกลับมายังสาวเหมือนเดิม
อื
ครับอืม
ม ๆ ๆ ๆแล้วมันมีผลอะไรไหมครับหมอ ข้างการ
อ่ะ
เทก ยาพวกนี้
ครับการทานยากลุ่มนี้นานๆมีการศึกษาวิจัย
อืม
นะครับในอดีตว่านานเกินไปอาจจะเพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งได้
อ๋อ เหรอครับ
เพราะฉะนั้นเราถึงใช้ช่วงสั้นๆฮะ
อาๆครับ
ทำให้อาการช่วงนี้หายไปที่เมื่อกี้ ประมาณ หกถึงสิบสอง หก เดือนถึงสองปี
ถึงสิบอา ครับ
นะเพราะฉะนั้นลองแค่หกเดือนก่อนฮะถ้าหกเดือนถึงสองปีเนี่ยยังอยู่ใน
อืมๆ
safety period
ครับ
ครับแต่ถ้ากินแบบห้าปีเจ็ดปี
อา
อันนี้เนี่ยจะเริ่มมีความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับก็ต้องระมัดระวัง
ครับ แสดงว่าถ้าเรามีอาการแบบนี้เราก็ต้องคอยสังเกตว่าถ้ามัน ถ้ามันเริ่มทะลุไป สอง ปีนี้เริ่มผิดปกติแล้วใช่ไหมครับ หรือว่ามันมี มีมี
อืม
มีคนเกินครับ
จะมีอย่างนี้ฮะเนื่องจากว่าพอทานพอได้รับการรักษาแล้วกัน
ครับ
มีหลายรูปแบบนะมีทาผิวก็มีนะฮะฮอร์โมนเนี่ยนะฮะ
อืม ๆ ๆครับ
มีชนิดกินก็มีนะ
อืม
พอเขาได้ไปเนี่ยเขาจะยังยังเป็นสาวอะมันเป็นฮอร์โมนนะฮะ
อืม ๆ ครับ
ผิวก็ยังแบบรู้สึกดีเต่งตึงนะครับ
อา อาๆ
พอหยุดฮอร์โมนปุ๊บแน่นอนความ
ครับ อา
หย่อนคล้อยก็จะมา
มันจะกลับมา มัน
ซึ่งบางคนก็จะแบบหมอพี่รับไม่ได้
อา อืม ๆ
อืมพี่รับไม่
ก็คือจะขอทานต่อ อย่างเงี้ยครับ
จะขอทานต่อฮะ
อา
ล่าสุดก็มีคนไข้แบบหกสิบปี
ครับ
หกสิบกว่าด้วย
อืม
นะฮะเขาก็กินฮอร์โมนมาตลอดเลย
ครับ
เราเพิ่งเจอเขาครั้งแรกอ่ะก่อนหน้านี้ก็รับยาเราก็บอกนะว่าแบบพี่ข้อบ่งชี้เนี่ยมันหมอว่าหมดข้อบ่งชี้ในการกินแล้ว
อืม
ครับ
ครับ
แต่เขาก็จะบอกแหละว่าแต่พี่อ่ะเคยลองอยู่แล้วพี่มีปัญหานี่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 เราก็คงต้องมาจูนกัน
อืม อา
ว่าจะเอายังไงดี
ครับ
นะฮะแล้วเราก็ถามว่าพี่เช็คแมมโมแกรมยังเต้านมครั้งสุดท้ายทำเมื่อไหร่มีปัญหาอะไรไหม
อืม อา ครับ
นะครับอืมก็นี่แหละแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นส่วนน้อยนะ
ครับ ครับ
นะครับส่วนใหญ่สามารถหยุดฮอร์โมนได้ครับ
อืม อ้าว คุณหมอ แล้วอย่างพอ เทก ยานี่ นั่นหมายถึงว่าร่างกายทุก หลาย ๆ อันมันจะกลับมาปกติอะครับ อย่างเช่น คุณหมอบอกว่าจะมีอาการช่องคลอดแห้ง อะไรมันจะ พวกนี้มันจะกลับมาปกติไหมค่รับ?
อา ช่องคลอดแห้งเนี่ยใช้ในรูปแบบที่เป็นยากินนะฮะหรือว่าทาที่หน้าท้องอะไรเงี้ยไม่ช่วยฮะต้องใส่ไปที่ช่องคลอดโดยตรง
อืม ครับ อ๋อ
ครับแต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยคือร่างกายเนี่ยจะมีตัวรับ
ครับๆอืม ครับ
ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยทั้งร่างกายเลยฮะผิวพรรณช่องคลอดสมองกระดูกนะฮะ
อืม อืม ครับ อืม อืม ๆ
ถ้าเป็นรูปแบบฟอร์มกินหรือฟอร์มทาที่ไปทั่วร่างกายเนี่ยมันไปได้หมดนะฮะกระดูกเนี่ยก็ช่วย
ครับ อืม ครับ ๆ อันนี้ถ้ากรณีที่ว่าต้องไป หาคุณหมอ อ่า เพื่อต้อง ต้องการคำปรึกษาแล้ว แต่ตอนนี้เราถามถึงคนรอบ ๆ ตัวด้วยครับอา
ครับ
เพราะว่าบางทีเกิดขึ้นกับคุณแม่อย่างเดียวเนี่ย โอ้โฮ บางทีคนอื่นต้องรับมือด้วย ใช่ไหมครับแล้วคนที่อยู่กับคนที่น่าจะอยู่ในเกณฑ์เป็นวัยทองนี่
ครับ
เขาจะต้องช่วยเหลือหรือว่าดูแลยังไงครับคุณหมอ?
ผมว่าคงต้องเข้าใจอะว่าสิ่งพวกนี้เกิดจากร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม ครับ
นะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราบอกใครนิสัยไม่ดี
ครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่าเขานิสัยไม่ดีด้วยนิสัยเนาะ
อืม อืม ครับ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่นิสัยฮะ เป็นร่างกายเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เปลี่ยนแปลงไปเนาะ
อืม ๆ ครับ ครับ
นะครับ และถึงจุดหนึ่งเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม
เราก็ต้องยอมรับจุดนี้ให้ได้
แสดงว่าเราต้องอดทนกัน
อ่ะ
กัน
คนหนึ่งหายใจเข้าหายใจออก
เหมือนก่อน
คนหนึ่งก็ต้องหายใจออกหายใจเข้า
<laughs> อา
<laughs> balance กันนะเข้าใจซึ่งกันและกัน
ๆอาครับ <chuckles> ๆครับ
นะฮะพอเข้าใจปุ๊บ แล้วมันก็จะคุยกันได้อ่าเราอาจจะถอยหน่อยเมื่อก่อนอาจจะต้องแบบพุ่งเข้าชนทันที
อืมๆ ครับ อืม ๆครับ
อ่าแล้วก็ยอมถอยแทนเป็นต้นสามีก็จากที่ก่อนหน้านี้ก็ถอยอยู่แล้ว
ครับ อา ต้องถอยอีก <laughs>
ก็ต้องถอยอีก <laughs> จากติดกำแพงอาจจะต้องออกไปนอกบ้านแทนอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับต้อง <laughs> ต้องเอาให้ เอาให้สุดเลยครับ
นะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่ามาคุยกัน
เออ ครับครับ
นะฮะ แล้วถ้าตัวคุณแม่ยอมไป ตัวหัวหน้ายอมไปเพื่อที่ทำการ
อืม ๆ ครับ
เราก็ไปด้วยฮะ
อา
อ่าแล้วก็พาไปอะไรผมว่ามีคนไข้หลายคนเลยลูกให้มาหา
ๆ อ้อ
สามีให้มาหาหมอเนี่ยลูกพามาส่งบอกว่าแม่มาคุยกับหมอหน่อย
ครับ อืม อา
สามีนั่งรออยู่ข้างนอก
ครับ
อย่างเงี้ยฮะก็มีครับก็น่ารักฮะถือว่าเป็นการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันครับ
ครับ อา อืม ครับ
เหมือนกันเลยเหมือนกับว่าพอแม่หลังคลอดมาสามีก็ต้องช่วยดูแลลูกเนาะ
อา ครับใช่ๆ
ดูแลภรรยา อันนี้ก็เหมือนกันฮะพอแม่เข้าวัยทองตัวลูกก็ต้องมาช่วยดูแลคุณแม่หน่อยแม่เขาอาจจะแบบอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอะล้างจานแทนนะกวาดบ้านถูบ้านแทนนะ
อืม ๆ ครับ <chuckles> ครับ ครับ
ซักผ้ารีดผ้าเองนะนะครับสามีก็บอกโหดูแลภรรยาเหนื่อยจังเลย
อืม ๆ ๆ อา
นะครับกลางคืนนอนเนี่ยต้องมีพัดลมเป่า
ครับ
ก็ดูแลเขาหน่อย
อา
นะจะซับงงซับเหงื่อจะอะไรก็ตามแต่
ๆ <chuckles> ครับ
ต้องดูแลกันส่วนใหญ่ฮะเป็นการดูแล support ทางกายไอ้ทางสภาพจิต
อาทางทางใจ อา
ทางใจมากกว่า
ครับๆ
ครับอืม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีการ อ่า ผมเห็นบางบ้านจะมีอะไรนะ พอแม่อายุประมาณนี้ก็อยู่ในเกณฑ์สัก Gen X หรือ Gen Y ตอนต้น ก็จะถ้า
ครับ
ถ้าลูกไม่เข้าใจ ซึ่งลูกก็อยู่ในเกณฑ์สักประมาณ Gen Z อย่างเงี้ย
ครับ
ก็กลายเป็นข้อขัดแย้งกันอีก อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่ครับ
อืม
เนี่ยเราเลยต้องพูดเรื่องนี้กันบ่อยๆ
ครับครับ
ครับอืม
ๆ อุ๊ย แต่ฟัง พอ พอฟังดูเสร็จ เออ มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่แค่ฝ่ายคุณแม่หรือฝ่ายผู้หญิงอย่างเดียว ฝ่ายคนที่อยู่รอบ ๆ ตัวนี้ก็ต้อง ต้องเข้าใจ แล้วถ้าสมมุติว่าคิดว่าต้องหาหมอก็ต้อง ต้องสนับสนุนส่งเสริมเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอืม
อืมครับ ๆเพราะบางทีผู้หญิงที่ไม่ ไม่ อาจจะไม่อยากหาหมอ เพราะเขาคิดว่ามันไม่น่าจะซีเรียส อย่างงั้นใช่ไหมครับ?
อาจจะอันที่หนึ่งอาจจะไม่รู้เลยว่าอาการที่เกิดขึ้นกับตัวเองเป็นเพราะเข้าวัยทอง
อา ครับ ครับ
นะฮะไม่ไม่รู้ตัวนะฮะไม่รู้ตัว
อืม ๆ ครับ
อันที่สองคือรู้ตัวแหละแต่คิดว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไร
อืม ๆ
แต่จริงๆอาจจะมีปัญหาก็ได้
ครับ
นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นนี้มากกว่าครับ
ๆอืม แล้วอย่างเวลาเดินเข้ามาในโรงพยาบาลถ้ามีอาการแบบนี้เราต้องบอกไปหาคุณหมอแผนกไหน
ครับ
หรือว่ายังไงครับ?
หาหมอสูฮะ
อ๋อ ต้องหาหมอสูนะครับ
ครับเนี่ยบอกเนี่ยเป็นวัยทองเนี่ยอยากมาคุยกับคุณหมอสูหน่อย
อา
ครับอืม
ครับ ๆ อ๋อ ตอนแรกผมนึกว่าแบบว่าต้องเริ่มจากคุณหมอทั่ว ๆ ไป แล้วเขาถึงต้อง
อื
ส่งตัว หรืออะไรอย่างงี้
มคือถ้าเป็นโรงโรงพยาบาลทั่วไป
ครับ
นะฮะที่อยู่ในอำเภออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคุณหมอทั่วไปได้ไม่มีคุณหมอสูที่ดูด้านนี้โดยตรง
อืม คร
นะครับแต่เพิ่นผมอยู่แบบในโรงพยาบาลศูนย์น่ะ
ับๆที่แบบ อา
อ่าเขาก็จะให้มาเจอกับหมอสูเลยโดยตรงั
คร บ ๆอืม
ครับ
เอาล่ะครับ ผมคิดว่าอันนี้น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าตอนแรก ๆ เราก็อาจจะคิดว่า เฮ้ย เป็นเรื่องแบบ <tsk> อะไรครับ เป็นเรื่องเฉพาะวัย เป็นเฉพาะช่วงเวลา
ครับ
แต่บางทีถึงระดับหนึ่งก็ต้องการตัวช่วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่ครับ
โดยเออ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้อง อาจจะต้อง ต้องสังเกตตัวเอง แล้วก็มองมันอย่างแบบเปิดเผย เปิดใจด้วยใช่ไหมครับ กรณีแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อา ครับ
ว่านี่คือหนึ่งในปัญหาที่เราต้องพบเจอนะฮะ
อืม ๆ
ถ้าเราสามารถแก้ปัญหานี้ด้วยตัวเองได้อันนั้นไม่เป็นไรนะแล้วเดี๋ยวพวกนี้ก็จะผ่านไปฮะตามธรรมชาติ
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าเราแก้ปัญหาด้วยตัวเองไม่ได้ผมคิดว่าควรจะหาตัวช่วย
ครับอืม
ครับ
มีผู้หญิงไม่เป็นไหมครับ เออ สงสัยเหมือนกัน มีไหมมีเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีฮะมีฮะมีครับมีประมาณ
เหรอครับ?
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะสามารถผ่านไปได้โดยแบบไม่มีอะไรเลย
อ้อ อ๋อแบบ อ้าว ทำไมเธอเป็น ฉันไม่เคยเป็น อะไรงี้ก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ฮะมีฮะมีฮะมีมี
อ๋ออุ๊ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่น้อยเนาะก็ถือว่าก็ไม่น้อยนะครับ
ก็ไม่น้อยฮะไม่น้อย ส่วนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นมากเป็นน้อยก็อีกเรื่องนึง
อา
นะครับ
ครับ ครับ บุพการีที่เคารพ คู่มือการดูแลพ่อแม่ของคน Gen ลูก ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ